เอาล่ะหวังว่าทุกคนจะพร้อมนะกับ Skibidi Toilet 67 part 3 นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Skibidi Toilet มีถึง 3 part และป๋าหวังอย่างสูงว่า Titan TV Man จะออกมาช่วยพี่ใหญ่ได้นะอย่าเสียเวลาเรารอกันมานานเกินไป ไปดูกันเลย สี่เหลี่ยม นี่มันฉากตอนที่แล้วดิโอ้ยไม่ พี่ใหญ่ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่อยากดู อุ้ยพี่เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ เออ ตัด เป็นพี่รองที่มาช่วยนะ ก็ยังต่อยตัวเอง โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่รองไม่ โอ้ย ไม่ POV Man เราครั้งนี้เป็น Large Cameraman นะมี RPG ด้วยแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ อะไรน่ะ หนีไป สู้ไม่ได้หรอกเว้ย Titan TV Man มาแล้วใช่ไหม ว้าว โอ้ ว้าว Holy shit ดูนั่นสิทุกคนฆ่ามัน ฆ่ามันเลยอย่าไว้ชีวิตมัน ว้าว ดูพลังแกนกลางนั่นสิทุกคนโอ้โหเป็นเลเซอร์ที่โคตรจะอลังการงานสร้าง แล้วมันเป็นตัวจริงด้วยนะด็อกเตอร์เนี่ยไม่มีหุ่นอยู่ข้างใน ว้าว โอ้ my god ในที่สุด Titan TV Man ก็กลับมาแล้วนะทุกคนโอ้ต่อจากนี้ป๋าจะเรียกเขาว่าพี่สามนะเพราะว่าเขามาคนที่สามป๋าจะเรียก Titan TV Man ว่าพี่สาม อ่ะ โอ้ มา เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เนี่ยจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับพี่ใหญ่โดนพลังทีวีของไอ Scientist เนี่ย มันสะกดจิตทำให้จะฆ่าตัวตายและอย่างที่ป๋าสันนิษฐานไว้มีข้อสันนิษฐานข้อหนึ่งคือพี่รองจะมาช่วยแล้วพี่รองจะต้องเสียสละตัวเองเกือบเป็นจริงแล้วนะครับเกือบเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่รองเข้ามาช่วยจริงๆด้วย โอ้โคตรนับถือใจพี่รองอ่ะ มีจีเหลี่ยมอยู่ด้วยมี Scientist Toilet อยู่ด้วยนะแล้วพี่ใหญ่อ่ะโดนสะกดจิตอยู่ด้วยเขาก็ไม่หนีนะครับเขาเข้ามาช่วย สุดยอดเลยเป็นไททันที่ป๋าชอบที่สุดเพราะงี้แหละเขากล้าหาญนะครับ เขาโดนไปเรื่อยตรงแกนกลางไปด้วยนะ คือจากสภาพเดิมเขาเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วต้องเข้าไปอย่างนี้อีกดีว่าไอ้จีเหลี่ยมมันแบบมันยังไม่ทำอะไรนะพี่ใหญ่มันก็ยังคงตัดคอตัวเองอยู่นั่นแหละมันโดนสะกดจิตนี่ ปืนเขาไม่มีแต่เขามีมีดนะครับเขาก็ฉลาดนะเลือกที่จะหั่นไอ้แขนที่เป็นใบเลื่อยออกมาก่อน แต่ก็นั่นแหละไอ้พี่ใหญ่ <laughs> มันโดนสะกดจิตอยู่ไงมันก็จะหาทุกวิธีทำให้ตัวเองตายให้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนพวก Skibidi Toilet เนี่ยมันจะไม่ใช้พวกปรสิตแล้วนะเพราะว่าอาวุธของมันเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับพวกปรสิตที่เอามายึดร่างตัวไททันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนแผนนั้นจะถูกยกเลิกไปแล้วนะตอนนี้จะสู้กันด้วยอาวุธอย่างเดียวแล้วนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะในศึกครั้งหน้านะป๋าว่าจะไม่น่าใช่พวกปรสิตต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องจัดการพวกไททันไปก่อนเลย จะไม่ควบคุมไททันอีกต่อไปแล้วนะครับและครั้งนี้ก็คือกะฆ่าพี่ใหญ่เลยนะ มันก็ยังต่อยนี่ แล้วมันใช้แสงสีม่วงอีกแสงสีม่วงคืออะไรเหมือนแสงสีม่วงก็คือจะสะกดจิตต่อนั่นแหละแต่ทำไมพี่ใหญ่หยุดเอ๊ะป๋าจำไม่ได้แสงสีม่วง อ๋อนี่แสงสีม่วงคือสะกดจิตให้พี่ใหญ่ไอ้นี่เลยพี่ใหญ่เข้าไปสู้กับพี่รองเนี่ยตอนนี้จีแมนเริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะครับ เนี่ยพี่รองก็แบบ เขาโดน 3-1 เขาก็ไม่หนีนะ เขาก็ยังสู้ต่อนะพวกไททันนะมัน เขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งนะเหล่าไททันคือเขาไม่ชอบหนีเขาจะสู้อย่างเดียวนะคืออันนี้มันมีข้อสันนิษฐานข้อหนึ่งก็คือพี่เท่อะมันติดนิสัยของไททันมานะครับ <laughs> เขาก็ไม่หนีเหมือนกันนะพี่เท่เขาสู้อย่างเดียวนะ เนี่ยเอ้ยแล้วฉากนี้เนี่ยมีน้องๆหลายๆคนก็ตั้งทฤษฎีมาว่า จะมี POV Man ซึ่งเป็นลัก Camera Man ที่ถือ RPG ยิงเข้าใส่หน้าจอทีวีด้วยอันนี้ก็ถูกนะครับถูกต้องแต่จอทีวีมันไม่แตกไง เหมือนจอทีวีมันแข็งแกร่งมากแค่ RPG ของระดับตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แต่สันนิษฐานถูกนะครับหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยไอ Scientist Toilet มันถึงกับยิ้มเยาะเย้ยเลยอ่ะ แล้วก็ข้อสันนิษฐานที่ป๋าบอกว่าพี่รองจะมาช่วยก็ถูก แล้วป๋าบอกว่าพี่รองจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ถูกเหมือนกันคือเนี่ยถ้าฉากต่อไปนะ พี่สามไม่มานะ พี่รองตายแน่นอนคือไม่ใช่ตายแค่พี่รองตายทั้งพี่ใหญ่ ตายทั้งพี่รองเลย แต่สุดท้าย คามุยสีดำที่พวกเรารอมานานคามุยครั้งนี้ไม่ใช่แค่คามุยสีดำธรรมดานะ มีฟ้าผงฟ้าผ่าเล็กๆน้อยๆข้างในโอ้โหเป็นฉากที่แบบ เป็นฉากที่โคตร แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทรงพลังมากเลยอ่ะ ถึงแม้จะดูเป็นฉากที่ขมุกขมัวน่ากลัวนะแต่ทำให้เราใจชื้นได้นะครับเพราะว่าคามุยใหญ่มาขนาดเนี้ยตอนเนี้ยมีแค่2คนที่ทำได้ก็คือ Scientist Toilet กับพี่สามซึ่ง Scientist Toilet มันอยู่นี่ไง คนที่จะทำได้ก็คือพี่สามแน่นอนตรงนี้แบบป๋าแบบโอ้ ข้อสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งก็คือถูกพี่สามมาช่วยแล้ว และนี่ถ้าหนีอย่างเงี้ยตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวปลอมไม่หนีตัวปลอมนี่มันสู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นจีเหลี่ยมตัวจริงเนี่ยด้วยความเหลี่ยมของมันไม่สู้อยู่แล้วมันขี้ป๊อตนะ มันก็หนีเลยทิ้ง Scientist Toilet ไว้เลย Scientist Toilet เนี่ยตอนเนี้ยแทนที่จะขโมยหนีก็ทำไม่ได้นะครับเหมือนกับว่าเขาใช้พลังงานไปกับอุปกรณ์หลายๆอย่างเยอะเกินไปนะ จำเป็นต้องสู้นะครับ สุดท้ายแม้แต่ Scientist Toilet เองก็โดนจีเหลี่ยมทิ้งโดนจีเหลี่ยมมันเหลี่ยมไปนะครับ นี่อาวุธชิ้นแรกชิ้นใหม่ที่เราเห็นเลยกับของพี่สามนะครับก็คือดาบ พี่สามมีดาบแล้ว ตอนนี้เนี่ยทีวีจากอันเดียวมีเป็น3อันแล้วนะ แล้วดาบเนี่ยคือรุนแรงมากนะครับเป็นดาบที่ติดสายฟ้าอยู่ด้วยโอ้โหเท่จัดเลย เหมือนมันจะติดอยู่ที่ มันจะมาแทนมือเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนะว่ามันทำมาอ๋อไม่มันติดอยู่ที่หลังแขนนี่ มันอาจจะแบบ มันอาจจะยืดเข้ายืดออกได้นะแบบใช้ หลายๆอย่างได้ แล้วมันก็มืดเหลือเกินป่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นรู้แค่ว่ามีทีวีโอ้มีมากกว่า4อัน1แล้วก็มีคู่เล็กตรงนี้คู่เล็กตรงไหล่อีกแล้วตรงกลางข้างล่างแกนกลางเนี่ยมีอีกอันนึงนะครับแต่ยังไม่เห็นลำโพงนะยังไม่เห็นลำโพงเห็นแต่ทีวีนะครับกรงเล็บด้านหลังก็มีเหมือนเดิมนี่เหมือนเห็นบูทด้วยนะบูทเหมือนเดิม แขนเขินอะไรเนี่ย ชุดน่าจะเปลี่ยนนะแต่เรามองไม่ค่อยเห็นนะป๋ามองไม่ค่อยเห็นที่เปลี่ยนจัดๆเลยเนี่ยเป็นแกนกลางด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ Titan TV Man หรือว่าพี่สามเนี่ยใช้พลังแกนกลางด้วยนะ พลังทีวีสีแดงก็ยังมีอยู่นะ ลวนไปเลยนะพลังพวก Skibidi Toilet ที่โดนพลังทีวีสีแดงไป แล้วพี่สามก็นี่ เอานี่ไงมันยืดหดได้จริงๆด้วยนะดาบ พลังแกนกลางเนี่ยไม่ใช่ไฟเหมือนพี่ใหญ่นะเป็นเลเซอร์เหมือนพี่รองนะครับแต่ดูรุนแรงกว่าอีกนะ ดูแบบมันดูรุนแรงกว่าเนี่ยเป็นแบบ อะไรเส้นๆวิ่ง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 เหมือนแบบจักรวาลเลยอะ คือแบบโอ้ ท่าทางจะรุนแรงกว่าเยอะนะครับ ต้องมาจัดอันดับใหม่แล้วแม้ว่าไททันที่เก่งที่สุดเป็นใคร คือพี่รองยังเพราะพี่รองเนี่ย น่าจะอันดับบ๊วยสุดเลยแต่อย่าลืมนะเขาไม่ได้ถูกฝั่ง Alliance อัปเกรดเลยสักครั้งพี่รองเนี่ยมีแต่ใจสู้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ความเก่งของเขาตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วยังไม่เคยถูกอัปเกรดนิดๆหน่อยๆของฝั่ง Skibidi Toilet มันก็ไม่ได้เก่งขึ้นมากนะ ต้องอัปเกรดของฝั่ง Alliance จริงๆเนี่ยมันจะออกมาเทพอย่างเงี้ย อันนี้ป๋าไม่อยากฟันธงแล้วกันทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าระหว่างพี่ใหญ่กับพี่สามเนี่ยตอนนี้ใครน่าจะแข็งแกร่งกว่ากันอย่าไปนับตอนพี่ใหญ่บาดเจ็บนะพี่ใหญ่ตอนสมบูรณ์สมบูรณ์อ่ะกับพี่สามตอนสมบูรณ์สมบูรณ์คิดว่าใครน่าจะเก่งกว่ากันนะตอนนี้คอมเมนต์บอกด้วย แล้วเขาก็มีพูดด้วยนะเขามีพูดอยู่ 3-4 ประโยคนะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไป reverse ดูกันว่าเขาพูดอะไรนะสำหรับประโยคแรกตอนที่เขาโผล่มาเลยนะครับสำหรับพี่สามปาได้ยินว่า your life ends now ซึ่งแปลว่าชีวิตของแกต้องจบลงตรงนี้แหละ สำหรับประโยคต่อมาเนี่ยเป็นอะไรที่ฟังยากจริงๆนะครับฟังเป็น10รอบเลยแต่ก็ได้มาประมาณว่า I will harm you แปลว่าฉันจะทำร้ายแกซึ่งอันนี้ป๋าไม่แน่ใจนะครับ ในฉากต่อมาหลังจากที่พี่สามใช้พลังทีวีสีแดงใส่ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตุยนะครับพี่สามก็เลยถามว่า still alive หรือที่มันแปลว่ายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ส่วนคำพูดสุดท้ายเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่ป๋าได้ยินคือ is done ซึ่งมันแปลว่ามันได้จบลงแล้วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับใครว่าเขาพูดคำอื่นคอมเมนต์บอกได้นะ เอาล่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ reaction และก็วิเคราะห์เล็กๆน้อยๆของป๋าสำหรับ Skibidi Toilet EP 67 Part 3 เป็นตอนที่ทำให้เหล่าแฟนๆ Skibidi Toilet ประทับใจสุดๆนะครับตอนนี้เรารู้นะว่าพี่ใหญ่กับพี่รองปลอดภัยแล้วนะแต่พี่เท่เนี่ยสิพี่เท่เป็นยังไงเรายังไม่รู้นะครับต้องไปดูตอนต่อไปแต่ป๋าคิดว่าเขายังไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกนะแล้วก็พี่สามนี่โอ้โห มาแบบ OP จัดเลยนะทุกคน เหมือนเดิมนะครับ มีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์บอกกันได้ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ